เดี๋ยวรอลูกค้าเข้ามาดูในส่วนของ Facebook กัน test ระบบก่อน test ระบบ1 2 3เรา test test แนะนำสินค้าโปรโมทก่อนแล้วก็เข้ามาร้านโปรโมชั่น ดูป้ายด้วยพาไปดูป้ายโฆษณา YouTube ยังไวกว่าอีก test 1 2 3ฮัลโหล test คนเข้ามาดูแล้ว YouTube ไวกว่าเยอะ นี่ก่อน ไม่เป็นไร เข้าระบบดูลูกค้าแล้วก็เดี๋ยวรอเข้าสู่ตัวลานโปรโมชั่น อ่ะ ต้า เข้าระบบ เอามาจ่อป้ายนี่ก่อน เทสระบบ1 2 3ทีมงานดูภาพได้ครับชัดไหมแล้วก็เสียงได้ยินไหม มา นั่นแหละ ได้ยินป่ะ เสียงได้ยินไหมครับทีมงาน ก่อนเข้าสู่ระบบไลฟ์สด เช็คภาพเช็คเสียงก่อนนะครับ ตอนนี้เรารอดูลูกค้าเข้าสู่ระบบการไลฟ์สดจากอินโฮมแสงประโยชน์เฟอร์นิเจอร์ ได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับทีมงาน ส่งสัญญาณได้ครับ วันนี้เราทำโปรโมชั่นพิเศษทั้ง2ทางนะครับทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook วันนี้ก็เดี๋ยวเราจะพาไปชมสินค้าโปรโมชั่นพิเศษนาทีทองราคาเดียวโปรโมชั่นพิเศษจากทางอินโฮมแสงประโยชน์เฟอร์นิเจอร์วันนี้ก็ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านเข้าสู่ลานโปรโมชั่นพิเศษจากทางโรงงานฮีทโค้ดร่วมรายการโปรโมชั่นกับทางอินโฮมแสงประโยชน์เฟอร์นิเจอร์นครสวรรค์นำสินค้ามหกรรมเฟอร์นิเจอร์แฟร์สู่โปรโมชั่นลูกค้าที่ต้องการช้อปปิ้งผ่านทางออนไลน์กับเราวันนี้ก็นำเสนอสินค้าในราคาโปรโมชั่นพิเศษทุกชิ้น 990 บาททุกไลฟ์สไตล์ในการช้อปปิ้ง ความสะดวกรวดเร็วในการช้อปปิ้งผ่านทางออนไลน์ทำให้เราได้รู้ว่าการทำโปรโมชั่นสินค้าผ่านช่องทางไลฟ์สดมันมีความสำคัญอย่างยิ่งกับในช่วงของเทศกาลในการจัดบ้านลูกค้าอยู่ในช่วงตอนนี้ทาง โรงเรียนก็ปิดเทอมแล้วทางคุณพ่อบ้านแม่บ้านที่ต้องการจับจ่ายสินค้าเรื่องของการตกแต่งบ้านมาร่วมกับเราในรายการโปรโมชั่นไลฟ์สดกับทางอินโฮมแสงประโยชน์เฟอร์นิเจอร์กับผม MC อินโฮมจะนำเสนอสินค้าโปรโมชั่นในส่วนของรายการโปรโมชั่นพิเศษเราจะเริ่มต้นที่ร้านโปรโมชั่นราคาเดียวสุดคุ้มสุดประหยัดที่เรียกว่า In Home Factory Sale ราคาโรงงานวันนี้ก็มานำเสนอสินค้าในช่วงรายการพิเศษจากทางโรงงานที่เรียกว่า Factory Sale ในราคาโปรโมชั่นพิเศษทุกรูปแบบทุกไลฟ์สไตล์เป็นจริงได้ในการตกแต่งบ้านในราคาเพียง 990 บาทวันนี้เริ่มต้นที่ตัวสินค้าตัวแรกเป็นโปรโมชั่นตู้อเนกประสงค์นะครับตัวนี้จะมีลิ้นชักนะครับเป็นรางเหล็กมาตรฐานนะครับลูกค้าที่ต้องการตู้อเนกประสงค์ในรูปแบบของการใช้งานทำเป็นตู้อเนกประสงค์ได้วางของได้แล้วข้างในก็จะมีชั้นปรับรูปแบบมาพร้อมกับสีสัน solid two-tone หน้าลิ้นชักเป็นสีเทานะครับตัวนี้ก็ขนาดความกว้างอยู่ที่ 60 เซนความลึก 9 39 เซนแล้วก็ความสูงอยู่ที่ 80 เซนเพราะฉะนั้นลูกค้าที่ต้องการมองหาสินค้ารูปแบบตู้อเนกประสงค์ในราคาโปรโมชั่นพิเศษ 990 บาทโควต้านี้จำนวนจำกัดตัวนี้เรามีจำนวนแค่ 15 ชิ้นเพราะฉะนั้นลูกค้าที่สั่งจองสินค้าในช่วงไลฟ์สดมาทำรายการโปรโมชั่นกับเราพร้อมกับทักทายมาที่แอดมินได้ตัวแรกเป็นตัวรายการโปรโมชั่นพิเศษที่เรียกว่า Two Tone แล้วก็เป็นรูปแบบที่สามารถใช้งานได้ในมาตรฐานราคาโปรโมชั่น 990 บาททุกรูปแบบที่คุณเห็นตอนนี้ในช่วงไลฟ์สดมาชมสินค้ากับเราได้ผ่านทางช่องทาง YouTube แล้วก็ไลฟ์สดใน Facebook ปัจจุบันนี้เรียลไทม์ทำให้คุณได้มองเห็นถึงราคาโปรโมชั่นพิเศษที่เราบอกแล้วว่าโปรแรงแซงทางโค้งทุกดีไซน์ทุกไลฟ์สไตล์ในการใช้สินค้ากับเราช้อปปิ้งทุกครั้งต้องที่ อินโฮม แสงประโยชน์เฟอร์นิเจอร์นะครับตัวที่2ครับจะเป็นตู้อเนกประสงค์2บานเปิดนะครับตัวนี้รูปแบบบานพับถ้วยอย่างดีตัวคุณภาพตัวชั้นสามารถปรับสูงต่ำได้ภายในสามารถวางของจุได้มาตรฐานนะครับข้างล่างก็จะมีช่องใส่เป็นดีไซน์แล้วก็ตัวนี้ความพิเศษของเขาคือตัวขาไม้จะเป็นขาไม้จริงเพราะฉะนั้นราคาแค่ 990 บาทในคุณภาพมาตรฐานราคาขนาดนี้ลูกค้าจับจองกันได้นะครับตัวนี้ก็จะมีโควต้าอยู่แค่ 15 ชุดเหมือนกันเพราะฉะนั้นในราคาสินค้าโปรโมชั่นที่ผ่านช่องทางการไลฟ์สดลูกค้าท่อง CF Live พร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษกับเราแล้วก็ทักเข้ามาว่าเป็นตู้อเนกประสงค์ขนาด 60 เซนรุ่นมิเชลนะครับตัวไมเคิลนะครับราคาปกติของมันอยู่ที่ 1,625 บาทราคาตอนนี้ที่เป็นเซลล์ไลฟ์สดเหลือเพียง 990 บาทนะครับไมเคิลโปรโมชั่นพิเศษจากทางอินโฮมแสงประโยชน์เฟอร์นิเจอร์ให้คุณร่วมรายการกับเราพร้อมช่องทางผ่านทางไลฟ์สดทั้ง Facebook และก็ YouTube ในตอนนี้เรียลไทม์ทำให้คุณได้เห็นถึงสินค้าคุณภาพมาตรฐานตัวที่2ผ่านไปเรามาดูตัวที่3เป็นตู้อเนกประสงค์2ลิ้นชักแล้วก็1ช่องโล่งตากล้องพาไปดูตัวที่3เลยครับ
นี่เขาขอดูตัวนี้
ดูตัวไหนครับ ลูกค้าขอดูตัวไหนครับเป็นตู้อเนกประสงค์นะครับเควินเควินก็จะเป็นตัวลิ้นชักนะครับลูกค้าชื่อคุณอะไรครับที่เข้ามาสวนไลฟ์สด คุณลูกเก่งนะครับตัวนี้จะเป็นตู้อเนกประสงค์นะครับตอนนี้เราก็กำลังทำโปรโมชั่นอยู่ สีลิ้นชักตัวกว้าง60 เซนคุณลูกเก่งก็ดูได้นะครับสีลิ้นชัก60 เซนรุ่นเควินตอนนี้ราคาโปรโมชั่นในช่วงไลฟ์สดก็เหลือ 1,090 บาทลูกค้าท่านใดที่เข้ามาแล้วก็สวัสดีด้วยนะครับแล้วก็ลูกค้าที่ต้องการข้อมูลสอบถามข้อมูลในปัจจุบันเลยก็เดี๋ยวเราจะตอบแชทสดกันเลยนะครับแล้วก็สินค้าที่อยู่ตัวริมสุดไหนๆก็ทางคุณลูกเก่งติดต่อกลับมาแล้วก็ดูรูปแบบตัวชั้นวางหนังสือ 80 เซนเควินตัวนี้ก็จะมีรูปแบบดีไซน์สวยชั้นวางหนังสือได้ความสูงมาตรฐานนะครับตัวนี้ก็ราคาโปรโมชั่นจาก 2,000 บาทเหลือเพียง 1,190 บาท โควต้าราคาโรงงานพร้อมกับดีไซน์สีสันสวยงาม สีรูปแบบลูกค้าต้องการสีสัน ตัวนี้เข้าไปจัดบ้านได้ มุมหนังสือ มุมนั่งเล่น หรือมุมออฟฟิศก็เป็นจริงได้ บอกแล้วว่าทุกครั้งที่ลูกค้าต้องการจะตกแต่งบ้าน คิดถึงอินโฮมเรามีสินค้าพร้อมกับโควต้าราคาพิเศษในช่วงนาทีทอง โอเคนะครับแล้วเรามาดูรูปแบบต่อไปครับ เป็นตัวที่ 3 ครับเขาเรียกว่าตู้อเนกประสงค์รุ่นฟิลิปนะครับฟิลิปจะเป็นรูปแบบดีไซน์ที่มาพร้อมกับขา ขาจะเป็นขาพลาสติก ดีไซน์สวย 2 ตัวนี้จะเป็น 1 ช่องนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีลิ้นชักเก็บของได้ ลูกค้าที่ต้องการความมาตรฐานในรูปแบบนะครับ ตัวนี้เราวางให้รูปแบบดูว่ามีขา มีลิ้นชัก แล้วก็ขนาดไซส์ของเขาอยู่ที่ 60 เซน ความลึก 39 ความสูง 80 เซน เพราะฉะนั้นราคาโควต้าที่เราบอกแล้วว่าวันนี้ช้อปปิ้งผ่านอินโฮมแสงประโยชน์เฟอร์นิเจอร์ ราคาเดียวทุกรุ่น ทุกแบบ ทุกไลฟ์สไตล์ 990 บาท ไม่ถึง 1,000 ก็เป็นเจ้าของสินค้าคุณภาพมาตรฐานราคาโรงงานได้ Factory Sale ลูกค้าที่จับจองสินค้าให้ทักเข้ามาในส่วนของแฟนเพจของเราแอดมินเราจะตอบกลับไปว่าสินค้ามีสีอะไรบ้าง รุ่นอะไรบ้าง ตามไลฟ์สด แล้วก็ดูย้อนหลังได้นะครับ ในส่วนของ Facebook แล้วก็ตัวของ YouTube วันนี้อย่างที่ผมบอกว่าสีสันสวยงามสดใสราคาโคตรจะถูกมากๆ เพียงตัวละ 990 บาท ตัวที่ 3 ผ่านไปนะครับ มีลูกค้าท่านใดที่อยากจะสอบถามข้อมูลในช่วงตอนไลฟ์สด สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ตัวที่ 4 ครับ รูปแบบของตัวลิ้นชักนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวโลท่า 60 เซน ตัวนี้รุ่นใหม่ล่าสุดสีสันจะเป็นตัวสีเขาเรียกว่ามะฮอกกานีตัดเทา เพราะนั้นรูปแบบสีสันของโครงสร้างตัวนี้จะมี 3 ลิ้นชัก ตัวลิ้นชักเป็นรางเหล็กนะครับตากล้องแพนมาดูที่อุปกรณ์ของเขาครับ ออกแบบได้มาตรฐานในดีไซน์ที่ลงตัว แล้วก็สีจะเป็นสี two-tone วันนี้ถ้าลูกค้าที่ต้องการตู้อเนกประสงค์ไปต่อกัน หรือว่าซื้อแบบนี้ไป 2 ตัว ก็ต่อกันเป็นตู้วางทีวีได้ ก็จะกลายเป็นตู้ 6 ลิ้นชักต่อกันรูปแบบดีไซน์ ความกว้างก็จะอยู่ที่ 120 เซน เมื่อต้องการไปวางทีวี หรือวางของอเนกประสงค์ก็สามารถวางได้เลย แผ่น top จะมีความหนาอยู่ที่ 25 มิล เพราะฉะนั้นลูกค้าที่ใช้รูปแบบของตู้อเนกประสงค์ที่ต้องการวางน้ำหนักเยอะๆ สามารถวางตัวสินค้ารูปแบบได้เลย รับน้ำหนักได้เยอะ แล้วก็เคลื่อนย้ายง่าย ตู้วางอเนกประสงค์ 60 เซนรุ่นโลท่า ราคาโปรโมชั่นพิเศษจากทาง อินโฮม แสงประโยชน์เฟอร์นิเจอร์ วันนี้ช้อปปิ้งผ่านทาง CF Live ไลฟ์สดของเราผ่านช่องทางทั้ง YouTube และก็ Facebook พร้อมๆกัน ราคาเดียวจาก อินโฮม แสงประโยชน์เฟอร์นิเจอร์ 990 บาท ตัวที่ 4 เป็นตัวรายการสินค้าไฮไลท์พิเศษ แล้วก็สีตามที่เห็นในตัวไลฟ์สดนะครับแล้วมาดูตัวที่ 5 นะครับ บอกแล้วว่าวันนี้ลูกค้าที่ต้องการช้อปปิ้งตกแต่งบ้าน ต้องการจัดห้องมุมสวยๆ แบบราคาสุดคุ้มสุดประหยัดต้องมาที่อินโฮมแสงประโยชน์เฟอร์นิเจอร์นะครับ เรามีสินค้าครบครัน แล้วก็ทุกรุ่นทุกไลฟ์สไตล์ ไม่ว่าจะเป็นชุดออฟฟิศชุดสำนักงาน ชุดห้องนอน โซฟาโต๊ะอาหาร ตู้กับข้าว แล้วก็สินค้าที่เป็นไฮไลท์พิเศษ ก็คือสินค้าสั่งทำนอกแบบ แล้วก็เรายังมีจำหน่ายสินค้ารถจักรยานไฟฟ้าด้วยทุกรุ่นนะครับอ้าวตัวรายการต่อไปเป็นการเปิดดีไซน์สินค้ารุ่น New Item เป็นโปรโมชั่นจากทางอินโฮมแสงประโยชน์เฟอร์นิเจอร์ ตู้อเนกประสงค์6ลิ้นตัวนี้จะเป็น 2 ลิ้นชัก 1 ช่องโล่งตัวสีมะฮอกกานีตัดหน้าบานสีเทา ข้างในสามารถปรับชั้นระดับได้ บานเปิดเป็นตัวบานดีไซน์นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Black Blue Black Blue มาพร้อมกับโควต้าพิเศษจากราคาปกติ 1,625 บาท วันนี้ราคาไลฟ์สดโปรโมชั่น ราคาเดียวสุดคุ้มทุกรุ่นทุกสไตล์ เหลือเพียง 990 บาท อันนี้ไฮไลท์ตัวที่เราบอกว่ารูปแบบการจัดแล้วแต่ลูกค้านะครับ ลูกค้าบางคนก็ต้องการจัด matching ซื้ออย่างนี้ไป 2 ตัว ต่อซ้ายขวาก็จะเป็นดีไซน์แบบเหมือนตู้4ลิ้นชัก 2 ช่องโล่ง 2 บานเปิด พร้อมกับรูปแบบหน้า top ดีไซน์ความสวยงาม การเคลื่อนย้ายก็สามารถอย่างที่บอกว่ามันเป็นตัวพื้นที่แค่ 60 เซนคุณสามารถเคลื่อนย้ายได้ โดยราคาพิเศษวันนี้ทุกชิ้นเหลือเพียง 990 บาท อ้าว ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 ตัวที่ 5 แล้วมาชมอีก 2 รุ่น ตัวที่ 6 เป็นรายการโควต้าที่ขายดีมากๆ เป็นตัวเปิด new item รุ่นใหม่ล่าสุด จะคล้ายๆกับตัวเมื่อกี้ครับ แต่ตัวนี้จะเป็นช่องโล่งนะครับ 3 ช่อง ตัวกลางสามารถถอดออกมาได้ครับ ตัวนี้เป็นช่องอเนกประสงค์ที่สามารถเคลื่อนย้ายออกมา แล้วก็บางคนก็เอาออกไปวางเป็นบนตู้ได้นะครับ ตู้ดีไซน์อเนกประสงค์อาเจนรุ่น 60 เซนความลึกอยู่ที่ 39 เซนความสูงที่ 80.5 สีมะฮอกกานีนะครับ ตัดเทา ตัวนี้หน้าบานจะเป็นสีมะฮอกกานี แล้วก็ตัดตัวตู้จะเป็นสีเทา ปิดผิวด้วยตัววีเนียร์อย่างดี เพราะฉะนั้นสินค้าทุกตัวที่เราผ่านกันเราก็เรียกว่ามาทำไลฟ์สดเนี่ย เราจะเช็ค QC เรื่องของคุณภาพให้ แล้วก็ลูกค้าที่ต้องการสินค้าที่เป็น packing สามารถไปประกอบเองได้ มีแบบประกอบให้ เพราะฉะนั้นลูกค้าที่กังวลในเรื่องของการประกอบว่าซื้อไปแล้วจะมีปัญหาเรายินดีบริการเรื่องของการทำโควต้าราคาพิเศษ วันนี้ก็มาพร้อมกับราคาเดียวทุกชุนทุกชิ้น ทุกเซตแล้วก็ราคาจะเหลือเพียง 990 บาทอ้าวแล้วมาดูอีกตัวนะครับแล้วก็แพนมาดูฝั่งทางนี้นะครับ แล้วก็ในช่อง YouTube ก็แพนเดินดูไปทั่วไปเลยครับ ให้ดูรูปแบบสินค้า ตัวนี้จะเป็นตู้อเนกประสงค์ 60 เซนรุ่นมาโค มาพร้อมกับดีไซน์โครงสร้าง 2 บานเปิด บานเปิดเล็กนะครับตัวนี้จะเป็นเล็กๆน้อยๆในการใช้งานก็อย่างที่บอกตัวนี้ดีไซน์ขาก็จะเป็นขาพลาสติกนะครับรูปแบบสีสันจะเป็นลายตัดหน้าบานสี two-tone นะครับตัวนี้รูปแบบของการใช้งานก็อย่างที่บอกว่าถ้าลูกค้าบางคนต่อกัน3ตัว4ตัวที่จะเป็นตู้ sideboard อเนกประสงค์ก็สามารถมาทำเป็น เขาเรียกว่าภาพพื้นที่ได้นะครับที่เราทำตัวอย่างสินค้าให้ดูว่าราคาโควต้าพิเศษในราคาช่วงไลฟ์สดเหลือเพียง990 บาทราคาเดียวสุดคุ้มสุดประหยัดแล้วก็เดี๋ยวฝากเรื่องของตัวโต๊ะเขียนหนังสือให้ลูกค้าไว้ชมในรูปแบบของไลฟ์สดด้วยว่า คู่นี้คือคู่แฝด ราคาไม่น่าเชื่อจากทางโรงงานที่เราร่วมรายการทุกครั้งลูกค้าจะได้รับเรียกว่าความนิยมในการช้อปปิ้งผ่านออนไลน์โดยซื้อสินค้าคู่พิเศษก็เรียกว่าคู่แฝดโต๊ะคอมพิวเตอร์บวกกับชั้นวางหนังสือราคายกชุด2ชิ้นเพียง399 บาทแล้วเดี๋ยวเราไปดูลานโปรโมชั่นอีกตัวนึงครับเป็นทั้งลานโซฟาแล้วก็ตู้อเนกประสงค์รวมถึงรถจักรยานไฟฟ้าควบคู่กันไปใช้เวลาอยู่ประมาณ 10-15 นาทีเดี๋ยวตากล้องพาแฟนๆดูทั้งหมดเลยครับ YouTube ผ่านไปเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูลานโปรโมชั่นที่เป็นโซฟากันครับ อินโฮมแสงประโยชน์เฟอร์นิเจอร์จำหน่ายทั้งสินค้าทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานไฟฟ้าโซฟานะครับชุดห้องนอนชุดนั่งเล่นพร้อมกับตู้อเนกประสงค์แล้วก็ราวตากผ้าชุดห้องครัวนะครับดีไซน์มาตรฐานทุกรูปแบบแล้วก็รับงานสั่งทำนอกแบบทุกชนิดลูกค้าที่เป็นเจ้าของหอพักต้องการชุดห้องนอนโควต้าราคาพิเศษทั้งชุด3ชิ้นเพียง 6,990 บาทแล้วก็วันนี้ลานโปรโมชั่นจุดที่2ที่จะนำเสนอในช่วงของไลฟ์สดผ่านช่องทาง Facebook และก็ YouTube คือลานโปรโมชั่นที่เป็นโซฟา3ที่นั่งนะครับ3ที่นั่งราคาตัวนี้อย่างที่ผมบอกว่าอันนี้เราวางให้ดูก่อนนะครับมีขาพลาสติกให้ราคาช่วงไลฟ์สดตัวโซฟา3ที่นั่งรุ่นแฮปปี้หนัง PD มีหลายสีให้ท่านเลือกราคาโควต้าพิเศษตอนนี้ 2,790 บาทลูกค้าท่านใดที่เข้ามาทักสอบถามข้อมูลได้นะครับว่าสินค้ามีรูปแบบไหนบ้างแล้วก็จำนวนเท่าไหร่เพราะฉะนั้นในเรื่องของโควต้าเรามีความสำคัญอย่างยิ่งว่าเวลาเรา real time ไลฟ์สดคุณก็สามารถตอบคำถามแล้วก็ผ่านทางเขาเรียกว่าแอดมินของเราได้ช่องทางการติดต่อจากทางร้านนะครับเบอร์ติดต่อ 056-229-753 อ้าวโต๊ะกลางถ้าลูกค้าซื้อโซฟาแล้ววันนี้สามารถแลกซื้อโต๊ะกลางทุกรุ่นทุกไลฟ์สไตล์ได้ราคาเพียง890 บาทอันนี้รูปแบบ sample ให้ดูเรามีสินค้าอยู่ประมาณ 7-8 รายการ 8 รุ่น 9 รุ่นเพราะฉะนั้นลูกค้าที่ซื้อโซฟาใช้สิทธิ์แลกซื้อนะครับตัวโต๊ะกลางอเนกประสงค์ทุกรุ่นทุกไลฟ์สไตล์ราคาเพียง 890 บาท แล้วก็แพนไปดูที่ป้ายอินโฮมนิดนึงครับอินโฮมแสงประโยชน์เราจำหน่ายเฟอร์นิเจอร์พร้อมกับรถจักรยานไฟฟ้าและวันนี้เราทำไฮไลท์พิเศษในช่วงของรายการเขาเรียกว่า Factory Sale ไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานไฟฟ้าราคาเพียง 1,990 บาท รุ่นตอง 1 ตอง 3 แล้วก็รุ่นโปรโมชั่นพิเศษแต่ละรุ่นว่าลูกค้าที่ต้องการจับจองสินค้าในรูปแบบทุกไลฟ์สไตล์มาดูที่โชว์รูมของเราอินโฮมแสงประโยชน์เฟอร์นิเจอร์และโชว์รูมรถไฟฟ้านครสวรรค์เบอร์ติดต่อฝากไว้ด้วยนะครับ 056-229-753 อ้าวแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตัวช็อตที่ 3 นะครับเดี๋ยวทางทีมงาน YouTube ไล่รูปแบบมาเลยครับส่วน Facebook ก็ดูรายการตรงนี้ต่อเลยครับ เป็นตู้อเนกประสงค์นะครับวันนี้ตัวรายการสินค้าตู้อเนกประสงค์มาพร้อมกับรูปแบบ2บานเปิดแล้วก็มีกระจกตัวนี้เราได้รับเขาเรียกว่าโควต้าพิเศษมาเพียง20 ชุดเพราะนั้นลูกค้าที่ดูในช่วงไลฟ์สดผ่านทาง YouTube พร้อมกับ Facebook พร้อมๆกันราคาโควต้าพิเศษวันนี้ต้องบอกว่าราคาตะลึงแน่นอนเพราะว่าคู่แข่งเราไม่สามารถจะทำราคาตรงนี้ได้ตู้อเนกประสงค์2บานเปิดสูงขนาดสูง2 เมตรมาพร้อมกับโควต้าพิเศษจำนวนแค่20 ชุดเอย่าราคาเพียง 1,990 บาทนะครับตัวนี้เป็นสีเดียวในรูปแบบโควต้าราคาโรงงานเพราะนั้นจากราคาปกติ 3,125 บาทวันนี้เหลือเพียง 1,990 บาทโควต้าพิเศษอย่าลืมนะครับขนาดของตู้ 80 เซนความลึก 30 เซนความสูงอยู่ที่ 2 เมตรโควต้าราคาพิเศษจากทางโรงงานอินโฮมแสงประโยชน์เฟอร์นิเจอร์จัดราคาให้คุณในช่วงไลฟ์สดโควต้าราคานี้ครับ 1,990 บาทจะใช้เวลาอยู่ประมาณ 15 นาทีเป็นโปรโมชั่นช็อตสุดท้ายที่ลานโปรโมชั่นด้านในเดี๋ยวตากล้องแพนไปดูสินค้าภายในของเราแล้วก็ไปดูสต็อกตัวตู้อเนกประสงค์ที่เราเอาเข้ามาพร้อมกับจัดส่งได้เลยเพราะนั้นสินค้าที่ลูกค้าสั่งจองเราเนี่ยเรามีโควต้าพร้อมที่จะจัดส่งนะครับแล้วก็รีวิวสินค้าตัวรูปแบบตู้อเนกประสงค์ไปด้วยให้ลูกค้าได้เห็นว่าเรามีอะไรบ้างแทนไปที่จำนวนกล่องสินค้าที่เราเข้ามานะครับ นี่คือสต็อกคร่าวๆเบื้องต้นนะครับเราสามารถตอบสนองลูกค้าในความต้องการได้ทุกไลฟ์สไตล์เพียงผ่านช่องทางในเรื่องของตัวโปรโมชั่นแล้วก็จำนวนสต็อกที่เรามีเพียงพอในการต้องการของลูกค้านี่คือกลุ่มสินค้าที่เป็นสต็อกนะครับฝากลูกค้าไว้ในช่วงไลฟ์สดว่าเวลาเรามีความสำคัญอย่างยิ่งช้อปปิ้งผ่านปลายนิ้วเพียงสัมผัสโทรศัพท์ของท่านก็สามารถซื้อสินค้ากับเราได้ผ่านช่องทางไลฟ์สดทาง Facebook YouTube แล้วก็ในส่วนของติดตามชมข่าวสารทางไลฟ์สดทุกช่องทางที่เรากำลังทำโปรโมชั่นอยู่นะครับวันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เรานำเสนอโปรโมชั่นว่าเวลาเราทำรายการโควต้าราคาพิเศษไลฟ์สดมันทำให้เราได้รู้ว่าราคาถูกจริงๆนะครับฝากไว้ด้วยนะครับรถจักรยานไฟฟ้าวันนี้ทางอินโฮมแสงประโยชน์รถไฟฟ้าอาณาจักรตัวสินค้าเฟอร์นิเจอร์ทั้งทุก2อย่างเรามาจำหน่ายพร้อมๆกันในเวลาเราทำไลฟ์สดเพราะฉะนั้นลูกค้าที่ต้องการรถจักรยานไฟฟ้าคู่ใจไปไหนไปกันก็ราคา3รุ่นราคาเดียวเหลือเพียง 1,990 บาทไม่ว่าจะเป็นรุ่นตอง 3 ตอง 1 นะครับหรือรูปแบบรุ่นดีไซน์ตอง 8 โฉบเฉี่ยวใช้ไรการเดินทางสะดวกรวดเร็วใช้เวลาในการเดินทางก็ประหยัดทั้งพลังงานน้ำมันโดยเปลี่ยนมาเป็นพลังงานไฟฟ้าการใช้รถไฟฟ้าก็จะมีความสำคัญในเรื่องของแบตเตอรี่การดูแลต่างๆถ้าซื้อสินค้ากับทางอินโฮมแสงประโยชน์เฟอร์นิเจอร์หรือรถไฟฟ้าก็จะมีคำแนะนำให้ลูกค้าได้เลือกชมสินค้ากันมากขึ้นแล้วก็เวลาไลฟ์สดฝากไปด้วยนะครับลูกค้าต้องการสินค้าตัวไหนดูนะครับไลฟ์สดดูก็เรียกว่าบันทึกวิดีโอย้อนหลังได้ในช่องทางต่างๆทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook นะครับสินค้าโปรโมชั่นตัวต่อไปที่ผมจะนำเสนอเป็นตู้อเนกประสงค์นะครับตัวนี้จะเป็นตัวดีไซน์ที่เป็นชั้นโล่งนะครับตัวนี้จะเป็นตัวโปรโมชั่นพิเศษขนาด 80 เซนรุ่น F6 ความสูงของเขาอยู่ที่ 180 เซนสีโลมาตัวนี้นะครับขนาดความกว้างอยู่ที่ 87.5 ความลึก 29 เซนนะครับเป็นโครงสร้าง 6 ชั้น 12 ช่องโล่งสามารถปรับระดับความสูงต่ำได้ที่ต้องการวางอะไรก็แล้วแต่เพราะนั้นลูกค้าที่จัดออฟฟิศสามารถเอาตู้ตัวนี้ไปวางด้านหลังเป็น background ได้เลยชั้นอเนกประสงค์ดีไซน์พร้อมกับความสวยงามและก็ราคาโปรโมชั่นโควต้าพิเศษวันนี้จาก 2,200 เหลือเพียง 1,390 บาทนะครับช่องทาง YouTube ก็สามารถสอบถามข้อมูลมาได้นะครับแล้วก็ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาแล้วและอยู่ต่างจังหวัดต้องการสอบถามข้อมูลว่าสามารถจัดส่งได้ไหมมีสินค้าไหมทักเข้ามาครับแอดมินจะตอบกลับไปทุกช่องทางที่เรากำลังทำไลฟ์สดทำให้คุณคุ้มค่ากับเวลาที่เราสูญเสียไปเพราะฉะนั้นปลายนิ้วสัมผัสกับโทรศัพท์ของท่านเตรียมพร้อม CF Live ทุกรุ่นทุกไลฟ์สไตล์ในราคาเดียวกันไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานไฟฟ้า3รุ่นโควต้าพิเศษราคาเดียวก็ 7,990 บาทนะครับสีถ้าต้องการสีสันอะไรก็สอบถามกันมาได้นะครับแล้วก็ฝากช็อตสุดท้ายเป็นตู้อเนกประสงค์ดีไซน์สวยงามที่เป็นตู้ดีไซน์ของงานบิวนะครับอ้าวตามตากล้องทั้งสองช่องเลยครับพามาชมสินค้าอีกประมาณ5นาทีแล้วก็เราก็จะจบไลฟ์กันไป ไปที่ตัวตู้อเนกประสงค์สีขาวครับ ตัวนี้จะเป็นตัวงานสไตล์สั่งทำบิวนะครับก็ต้องฝากไว้ว่าการจัดซื้อสินค้าในเรื่องของโควต้าพิเศษเนี่ยราคาโรงงานก็จะอยู่ที่โปรโมชั่นถ้าเป็นสินค้าป้ายสีฟ้าทางโควต้าพิเศษจากทางโรงงานถ้าท่านช้อปปิ้งผ่านออนไลน์วันนี้รับส่วนลดท้ายบิลเพิ่มอีก 10% ในโควต้าพิเศษที่เรียกว่า Fast Sale ของโรงงาน Factory Promotion จากทางโรงงานแล้วก็ร่วมกับ InHome แสงประโยชน์เฟอร์นิเจอร์ว่าจะเป็นตู้ทีวีขนาด 180 เซนราคาโปรโมชั่นตัวนี้อย่างที่บอกว่าขนาดไซส์ของเขา 180 เซนนะครับเหลือเพียง 1,290 บาท รูปแบบดีไซน์มีตัวล็อกกุญแจ 2 บานเปิด พร้อมกับตัวช่องอเนกประสงค์สามารถใส่ตัวเครื่องเล่น DVD ได้ แล้วก็ลูกค้าสามารถวางทีวีจอใหญ่ได้เลย ทั้ง 2 รุ่น 2 ไลฟ์สไตล์ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกแบบได้ สีตัวนี้จะมี 2 สี อีกสีหนึ่งจะเป็นสีลายหินอ่อนนะครับ แล้วก็สีเข้มเขาเรียกว่าสี light wenge ส่วนตัวนี้จะเป็นสีขาวตัดคิ้วสีทองโควต้ากับราคาพิเศษตัวนี้จะเหลือแค่อย่างละ 5 ตัว เพราะนั้นตัวตู้วางทีวี 180 เซนเหมาะในการจัดเป็น home theater อย่าลืมนะครับ ผ่านช่องทางไลฟ์สดกับเราไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook คุ้มค่ากับเวลาที่ท่านต้องการจะช้อปปิ้งผ่านทางออนไลน์ แล้วก็คิดจะแต่งบ้านคิดถึง InHome แสงประโยชน์เฟอร์นิเจอร์ช็อตสุดท้ายที่จะฝากไว้เป็นสินค้าอีก 3 รุ่นวันนี้ ในรายการไฮไลท์พิเศษผ่านช่องทางไลฟ์สดทั้ง 2 ช่องในเวลาเดียวกัน real time มีความสำคัญอย่างยิ่งกับการทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าการช้อปปิ้งผ่านออนไลน์กับ InHome แสงประโยชน์เฟอร์นิเจอร์ คุ้มค่ากับเวลาที่คุณรอคอย ทุกวันเสาร์เวลา 11 โมงเป็นต้นไป ทางกับผม MC InHome พร้อมกับทีมงานจะพาไปชมสินค้าแต่ละช็อต ราคาโปรโมชั่นพิเศษตัวนี้อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ที่ลูกค้าท่านแรกทาง MC ที่แนะนำลูกค้าไปคุณน้ำใช่ไหมครับ คุณกิ่งนะครับโทษทีคุณกิ่งเนี่ยก็ได้ราคาโควต้าพิเศษเหลือเพียง 1,090 บาท ส่วนชั้นวางหนังสือรุ่นเควินขนาด 120 เซนราคาพิเศษจากปกติ 2,500 บาท วันนี้ไลฟ์สดช่วงดีไซน์โปรโมชั่นจากทาง Facebook แล้วก็ YouTube ราคาเดียวทั้งหมดเหลือเพียง 1,490 บาท ขนาดไซส์มาตรฐานการวางสินค้ารูปแบบตัวนี้ได้เขาเรียกว่าลงตัวง่ายๆ ผ่านช่องในเรื่องของขนาดที่ความกว้าง 120 เซนตัวที่ 3 ที่ผมจะฝากไว้วันนี้เป็นไฮไลท์สุดท้ายของในรายการช่วงวันนี้นะครับ ก็คือเป็นตู้อเนกประสงค์รุ่น 8010 มาพร้อมกับดีไซน์ที่เป็นมือจับคลาสสิกย้อนยุคนิดนึงแต่คุณภาพมาตรฐาน สีจะมี 2 สี solid ทั้งตัวแล้วก็ solid ตัดขาว ตัวรูปแบบสินค้าตัวนี้มาพร้อมกับราคาพิเศษจากปกตินะครับตัวนี้ 4,510 บาท วันนี้เหลือเพียง 3,310 บาท แล้วก็ลูกค้าที่ CF Live ช่วงไลฟ์สด MC In Home แสงประโยชน์เฟอร์นิเจอร์ให้ส่วนลดเพิ่มท้ายบิลอีก 5% เพียงลูกค้าแคปหน้าจอบอกว่าดูจากทางไลฟ์สด วันนี้อย่างที่ผมบอกว่าใช้เวลากับการช้อปปิ้งผ่านทางออนไลน์ แล้วก็มีสินค้าหลากหลายมากมาย ที่จะแต่งบ้านคิดถึง In Home แสงประโยชน์เฟอร์นิเจอร์ฝากเบอร์ติดต่อไว้ด้วยนะครับเบอร์ติดต่อของร้าน นะครับ 056-229753 วันนี้เรามีสินค้าเยอะแยะมากมายที่นำเสนอผ่านช่องทางไลฟ์สดทั้งทาง Facebook แล้วก็ YouTube แล้วก็ฝากลูกค้าไว้ด้วยนะครับว่าติดต่อมาหาเราเรายินดีบริการ แล้วก็มีบริการหลังการขายไม่ว่าจะซื้อรถจักรยานไฟฟ้า ซื้อรถจักรยานไฟฟ้า 3 ล้อ 2 ล้อ แล้วก็ 3 ล้อมีหลังคาทุกรุ่น แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นมีบริการให้ สะดวกรวดเร็วทันใจ เพียงแต่ท่านช้อปปิ้งผ่านออนไลน์ แล้วก็นึกถึงอินโฮมแสงประโยชน์เฟอร์นิเจอร์ฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ช็อตหน้าวันเสาร์ต่อไปเราจะเจอกันในช่วงของดีไซน์ไลฟ์สไตล์ของลูกค้าที่ต้องการช้อปปิ้งผ่านออนไลน์กับเราอินโฮมแสงประโยชน์เฟอร์นิเจอร์นครสวรรค์วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เดี๋ยวให้ทีมงานแพนดูรูปแบบคร่าวๆแล้วก็จบไปที่ตัวรถจักรยานไฟฟ้า ทั้งสองช่องทางเลยครับ ได้ จบแล้ว ซูมมันซูมมัน โอเค จบแล้ว